พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง อายุความในการฟ้องคดีอาญาครับ ในคดีอาญานะครับ ถ้ามิได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายในกำหนดดังต่อไปนี้ นับแต่วันกระทำความผิด เป็นอันขาดอายุความครับ 1. ความผิดต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก 20 ปี ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน 20 ปีครับ 2. ความผิดต้องระวางโทษจำคุกกว่า 7 ปี แต่ยังไม่ถึง 20 ปี ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน 15 ปี 3. ความผิดต้องระวางโทษจำคุกกว่า 1 ปีถึง 7 ปี ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน 10 ปี 4. ความผิดต้องระวางโทษจำคุกกว่า 1 เดือนถึง 1 ปี ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน 5 ปี 5. ความผิดต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 เดือนลงมา หรือต้องระวางโทษอย่างอื่น ต้องฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายใน 1 ปีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ